วาย สองตัวมาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทสวยๆคูณห้ามาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทมาอีก สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอ้โหมาอีกสามร้อยหกสิบเอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวย์สองที่มีอัตราชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมเอาละครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้สวยสวยเข้าฟรีสปินไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมได้ scatter สามตัวแบบนี้นะครับใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับตัวอักษรสีแดงได้ครบสามตัวเนี่ยเราได้เข้าฟรีสปินนะทุกคนโอเคครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นั่นเองทุกคนโอเคผมลุยกันต่อดีกว่านะครับโอ้โหเหลือเจ็ดครั้งเหลือหกครั้งไปแล้วมีแววเหมือนจะเกลือนะทุกคนอ่ะ วาย สามตัวมาอีกสามสิบหกบาทคูณหกว่าไงครับผมโอ้โหเบาเกิน เบาเกินคุณผู้ชม อ่าเหลือสี่ครั้งนะครับจังหวะนี้โอ้โหสามสิบบาทมี วาย มาสามตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยเก้าสิบสองบาทสวยๆมาอีกไหมโอ้โหคุณผู้ชมมี วาย สองตัวแต่ไม่ไหลเลยครับผมว่าเกลือแน่นอนคุณผู้ชมแบบนี้ โอ้โหเหลือหนึ่งครั้งแล้วครับผมอ่ะแปดบาท วาย สองตัวคูณสี่มาอีกสามร้อยเก้าสิบสองบาท วาย สองตัวมาอีกสองร้อยสี่บาทคูณสิบโอ้โหสามร้อยบาท วาย สี่ตัวคุณผู้ชมมาอีก สามพันสามร้อยหกสิบ บาทโอ้โห สวยสวยครับผมนึกว่าจะไม่มาแล้วคุณผู้ชม โอ้ตอนแรกผมคิดแล้วครับผมว่าเกลือแน่นอนนะครับแต่ว่ายังดีครับที่มาสวยๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอสรุปยอดกันสักครู่นะครับแต่ว่าก็ยังว่านะครับเรื่องของฟรีเกมฟรีสปินเนี่ยได้มากได้น้อยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้การันตีนะคุณผู้ชมก็เหมือนเราวัดดวงนะครับแต่ว่าก็สวยอยู่ครับผมได้อยู่ถ้าเผื่อมันได้ไหลมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละทุกคนโอเคผมปิดไปที่ สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ บาทเป็นเงินรางวัลระดับ super mega หรือว่า super mega win นั่นเองนะคุณผู้ชม การหมุนครั้งสุดท้ายครับผมว่ายังไงมาอีกไหมโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมเงินรางวัลรวมของเราปิดไปที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับคุณผู้ชมโอ้โหตอนแรกนึกว่าได้ สามพัน โอ้โหได้อยู่นะ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทโอเค ผมขยับเบ็ดเป็นหกสิบ บาทแล้วกันนะครับเพราะว่าเรา ได้กำไรมาเราก็ต้องแบบขยับ bet นิดนึงนะคุณผู้ชมถ้าเราแบบ ยังใช้ bet เดิมเนี่ยมันมีโอกาสจะสวิงอยู่กับที่สูงมากนะครับโอเคจังหวะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาย สองตัวมาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทสวยๆคูณห้ามาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทมาอีก สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอ้โหมาอีกสามร้อยหกสิบบาทคุณผู้ชมไหลไม้โอ้โห สวยสวยครับผม สวยงามมากๆคุณผู้ชมเป็นเงินรางวัลก้อนโตไปแล้วนะ โอ้โหตอนแรกผมนึกว่า โอ้ย ผมนึกว่ามันจะไม่ขนาดนี้คุณผู้ชม โอ้โหคูณห้านะครับไหลแบบเป้าบาโบบาเลยครับ โอ้โหสวยจัดจ่ายครับผมเพราะว่าเรา bet หกสิบด้วยนะคุณผู้ชมเราถึงได้มากนะครับโอเคปิดไปที่เท่าไหร่ครับผมปิดไปที่ หกพันหนึ่งร้อย ครับอีกสองบาทนะครับเป็นเงินรางวัล super mega อีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหสวยสวยครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับการเล่นตามสูตรสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการนะครับอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมกำลังใช้อยู่นี่นะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเอาไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ
好歹让我吃一个吧。
Boy and the Gang นะคุณผู้ชมเอาละครับวันนี้ผม Boy and the Gang นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ